ขยับไปดูในพื้นที่ภาคใต้กันต่ออย่างที่จังหวัดกระบี่ครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองกระบี่ก็นำรถยนต์เก๋งที่มีร่องรอยรูกระสุนปืนนี่เป็นของกลางที่ตำรวจยึดได้พร้อมกับยาเสพติด หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน เม็ดมาแถลงข่าวเมื่อวานนี้ สืบเนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจจับกุมนายวิทยาพัชรานาณปการอายุ สี่สิบสี่ ปีชาวจังหวัดกระบี่มีของกลางยาเสพติดเนี่ย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ดก่อนที่นายวิทยาเนี่ยจะรับสารภาพว่าตัวเองเนี่ยติดต่อซื้อยาเสพติดมาจากผู้ค้าผ่านทางไลน์ครับตำรวจก็เลยขยายผลขอติดต่อซื้อยาเสพติดจากผู้ค้ารายนี้แล้วก็นัดหมายส่งของที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่ จนถึงเวลานัดปรากฏว่ามีรถยนต์เก๋งคันนี้ครับขับมาแต่ปรากฏว่าคนขับไหวตัวทันขับรถหลบหนีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยขับรถไล่ล่าระยะทางเนี่ยห้ากิโลเมตรก่อนยิงสกัดเข้าไปที่รถในสองนัดแล้วก็จับกลุ่มตัวนายสำราญพลการชาวจังหวัดตรังพบของกลางยาบ้าที่อยู่ในรถเนี่ย หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน เม็ดครับก่อนแจ้งข้อกล่าวหาก็คือร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยการมีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายก่อนคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ